ขออนุญาตครับ ขออนุญาตเคลียร์ความถี่ครับ เวลานี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีครับ ชมรมบางกอกอาปาเช่ขออนุญาตเคลียร์ความถี่ เพื่อทดสอบสัญญาณความชัดเจนประจำวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในวันนี้น้อง PeePo...APC หกสามสี่ ครับทำหน้าที่ใน control ประจำค่ำคืนนี้ ออกอากาศในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ ครับผมโดยในการเช็คเบอร์สิบหก ครั้งนี้จะเปิดให้เพื่อนสมาชิกทางระบบ ซี บี สองสี่ห้า และระบบ Zello ได้เข้าลงสัญญาณความชัดเจนประจำวันร่วมกันในครั้งเดียวครับในเขตสถานีแรกประจำค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ
อาปาเช่สี่สองเก้า อาปาเช่สี่สองเก้า
ท่านอาปาเช่สี่สองเก้าวันหนึ่งวันสิบหกครับ
สวัสดีครับเด็กชนและเพื่อนสมาชิกชมรมบางกอกอาปาเช่ทุกท่าน อาปาเช่สี่สองเก้าวสิบ บางนากรุงเทพ รับฟังชมรมบางกอกอาปาเช่วสิบหกห้า ขอบคุณเปลี่ยน
ครับผมขอบคุณครับท่านอาปาเช่สี่สองเก้าครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่เขตบางนากรุงเทพมหานคร รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่านอาปาเช่สี่สองเก้าได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
สรัญยูครับ
ท่านสรัญยูหนึ่งวสิบหกครับ
สรัญยูครับ
ท่านสรัญยูหนึ่งวสิบหกครับ
ครับด้วยความขอบพระคุณครับ สรัญยูวันหนึ่งอำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตร จังหวัดพิจิตรรับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าครับ ออกอากาศด้วย เครื่องโมบายเสาติดรถครับผม
ผมขอบพระคุณครับท่านท่านสรัญยูครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่านสรัญยูได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับเราเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
เอ็มพีครับผม
ท่านใดครับ ขอวสามนำด้วยขัน
เอ็มพีจังหวัดเพชรบุรี ครับผมรับบริษัทน้องครับผม
รับไม่ได้เลยครับ รับไม่ได้เลยครับ มีแต่โซดาครับ เราเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
อาปาเช่ห้าสี่สองครับ
ขอบคุณนมัสการครับหลวงพี่แหลมสิงห์ท่านอาปาเช่ห้าสี่สองวันหนึ่งวันสิบหกครับ
ครับ ขอบคุณครับ แหลมสิงห์จันทบุรีครับ รับได้สิบหกห้าครับวหกสิบหนึ่งครับ สึกแล้วเด้อสึกแล้วเด้อไม่ได้เป็นพระแล้ว
ทราบเลยครับขอบคุณขอบคุณครับท่านอาปาเช่ห้าสี่สองครับ แจ้งวหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่านอาปาเช่ห้าสี่สองได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับในสมาชิกสถานีถัดไปครับ
อาปาเช่หกหนึ่งแปดครับอาปาเช่หกหนึ่งแปดครับ
ท่านอาปาเช่หกหนึ่งแปดวหนึ่งวสิบหกครับ
ครับด้วยความขอบพระคุณครับ สวัสดีครับน้อง PeePo ครับ ผมอาปาเช่หกหนึ่งแปดครับแจ้งวันหนึ่งพื้นที่อ่างเก็บน้ำลำกงเขตอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ รับฟังชมรมบางกอกอาปาเช่ได้สิบหกห้าชัดเจนครับหกสิบหนึ่งเจ็ดสิบสามครับผม
ผมขอบคุณครับท่านอาปาเช่หกหนึ่งแปดครับ แจ้งวหนึ่งในเขตพื้นที่อ่างเก็บน้ำลำกงเขตอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่านอาปาเช่หกหนึ่งแปดได้วสิบหกระดับสามถึงสี่ครับ อ่าเสียงของลุงหกหนึ่งแปดเบานิดนึงครับ ขอเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
อาปาเช่หกสองสี่ครับ
ท่านอาปาเช่หกสองสี่วหนึ่งวสิบหกครับ
ครับเรียกสองครั้งแล้ว เอาที่หกสองสี่วหนึ่งอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกห้าวสิบหนึ่งครับ
ครับผมขอบพระคุณครับท่านอาปาเช่หกสองสี่ครับ แจ้งวหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่านอาปาเช่หกสองสี่ได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
อาปาเช่หกสองเก้าวสอง
ท่านอาปาเช่หกสองเก้าหนึ่งวสิบหกครับ
ครับ สวัสดีหนุ่มเวียก PeePo สวัสดีผู้ใหญ่หกศูนย์ชมรมบางกอกอาปาเช่ทุกท่านทุกสถานีครับ บ่อไร่ห้าศูนย์สามอาปาเช่หกสองเก้าวหนึ่งอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด รับชมรมบางกอกอาปาเช่ชั่วโมงระดับห้าวหกสิบหนึ่งครับ
ครับผมขอบคุณครับท่านอาปาเช่หกสองเก้าครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่อ่างเก็บแก้ไขครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่านอาปาเช่หกสองเก้าได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
อาปาเคห้าห้าสามครับ
ท่านอาปาเช่ห้าห้าสามวันหนึ่งวสิบหกครับ
ครับผมอาปาเคห้าห้าสามวหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา รับชมรมกอกอาปาเคได้สิบหกห้าหกสิบหนึ่งครับ
ครับผมขอบคุณครับท่านอาปาเช่ห้าห้าสามครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่านอาปาเช่ห้าห้าสามได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
อาปาเช่หกสองศูนย์ครับ
ครับท่านอาปาเช่หกสองศูนย์วันหนึ่งวสิบหกครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับน้อง PeePo...APC หกสองศูนย์รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าวหนึ่งศูนย์สองในพื้นที่ตลาดนำชัยเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครหกสิบหนึ่งเจ็ดสิบสามครับ
ขอบคุณขอบคุณทุกท่านอาปาเช่หกสองศูนย์ครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่วศูนย์สองตลาดนำชัยเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่านอาปาเช่หกสองศูนย์ได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับเป็นสมาชิกสถานีถัดไปเป็นสมาชิกสถานีถัดไปครับเป็นสมาชิกสถานีถัดไปครับ เรียนเชิญสมาชิกที่ต้องการเข้าร่วมสัญญาณความชัดเจนประจำวัน กับชมรมบางกอกอาปาเช่ในค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ
อาปาเช่สี่ศูนย์หนึ่ง
ท่านอาปาเช่สี่ศูนย์หนึ่งวันหนึ่งวสิบหกครับ
อาปาเช่สี่ศูนย์หนึ่งวันหนึ่งจังหวัดลำปางอำเภอเถินรับชมรมประกอบอาปาเช่ได้ชัดเจน สภาพอากาศตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วฮะเหลือ ยี่สิบสี่ องศาครับเมื่อวานนี้ สิบแปด องศา วันนี้ ยี่สิบสี่ องศา เจ็ดสิบสามครับ จากกัวครับอาปาเช่สี่ศูนย์หนึ่ง
ขอบคุณครับท่านอาปาเช่สี่ศูนย์หนึ่งครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่านอาปาเช่สี่ศูนย์หนึ่งได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับเชิญสมาชิกที่ต้องการเข้าร่วมสัญญาณความชัดเจนประจำวัน กับชมรมบางกอกอาปาเช่ในค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ
อาปาเช่ห้าสองสองครับ
ท่านอาปาเช่ห้าสองสองวันหนึ่งวันสิบหกครับ
ครับ ขอบคุณครับน้อง PeePo เน็ตคอนโทรลอาสาประจำวัน สวัสดีเพื่อนสมาชิกชมรมบางกอกอาปาเช่ทุกท่านทุกสถานีด้วยนะครับ อาปาเช่ห้าสองสองวันหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้รับสัญญาณเสียง สิบหกห้าเนอร์เพิ่มเติมครับ อุณหภูมิในพื้นที่เวลานี้ ยี่สิบเอ็ด องศา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านอาปาเช่ห้าสองสองครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่านอาปาเช่ห้าสองสองได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับเชิญสมาชิกที่ต้องการเข้าร่วมสัญญาณความชัดเจนประจำวัน กับชมรมบางกอกอาปาเช่ในค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
อาปาเช่หกสองห้า
ท่านอาปาเช่หกสองห้าวันหนึ่งวสิบหกครับ
วหนึ่งอำเภอแกลงจังหวัดระยองรับสิบหกห้า หกสิบหนึ่งครับ
ผมขอบคุณท่านอาปาเช่หกสองห้าครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่าน อาปาเช่หกสองห้าได้วสิบหกระดับ สี่ครับ อ่า audio เบาครับ ขอบพระคุณครับและเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ และเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ และเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
เดวิดชลบุรีครับผม
ท่านใดครับเมื่อสักครู่ครับ ขอวสามครับ เมื่อสักครู่ที่มาผ่านลิงก์เพชรบูรณ์ช่องยี่สิบแปดท่านใดครับ
รับแจ้งเบอร์สิบในอำเภอ
เรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ เรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับเรียนเชิญผู้ใหญ่ทุกสถานีครับ ที่ว่างเว้นจากภารกิจเหลือยี่สิบเก้าหรืองานประจำที่มีความประสงค์ต้องการเข้าร่วมสัญญาณความชัดเจนประจำวันกับชมรมบางกอกอาปาเช่ในค่ำคืนนี้ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญผู้ใหญ่ทุกสถานีครับที่ว่างเว้นจากภารกิจหรือว่ายี่สิบเก้าและงานประจำครับ ผู้ใหญ่ที่ต้องการเข้าร่วมสัญญาณความชัดเจนประจำวันกับชมรมบางกอกอาปาเช่ในค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ
อาปาเช่หกสองสามครับ
ท่านอาปาเช่หกสองสามวันหนึ่งวสิบหกครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับท่านอาปาเช่หกสามสี่น้องปีโป้อาปาเช่หกสองสามวันหนึ่งศูนย์สองครับลาดกระบังกรุงเทพมหานครรับฟังชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วันสิบหกระดับห้าครับวหกสิบหนึ่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านอาปาเช่หกสองสามครับ แจ้งวันหนึ่งศูนย์สองและเขตพื้นที่ลาดกระบังกรุงเทพมหานคร รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่าน อาปาเช่หกสองสามได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับเรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ เรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
อาประเทศจะลิมาป้าป้าสองสามห้าเปลี่ยน
ท่านลิมาป้าป้าสองสามห้าวันหนึ่งวสิบหกครับ
อาประเทศลิมาป้าป้าสองสามห้านับได้สิบหกค่ะเขตบางแคกทมครับเปลี่ยน
ผมขอบคุณท่านนำไปขอบคุณท่านลิมาป้าป้าสองสามห้าครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่ บางแคกรุงเทพมหานคร รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่าน ลิมาป้าป้าสองสามห้าได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับ เรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับเรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
เช่หกสี่ศูนย์
ท่านอาปาเช่หกสี่ศูนย์วันหนึ่งวันสิบหกครับ
ครับผมหกหนึ่งครับน้องปีโป้อาปาเช่หกสี่ศูนย์แจ้งวันหนึ่งวันสี่นิคมอุตสาหกรรมตำบลตะสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองรับชมรมกองอาปาเช่ได้วอสิบหกระดับห้าหกหนึ่งครับ
ผมขอบคุณท่านอาปาเช่หกสี่ศูนย์ครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองตำบลตาสิทธิ์ครับ รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่านอาปาเช่หกสี่ศูนย์ได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
อาปาเช่หกหนึ่งเก้าครับ
ท่านอาปาเช่หกหนึ่งเก้าวันหนึ่งวสิบหกครับ
ต้องขอขอบคุณอย่างมากนะครับ อาปาเช่หกหนึ่งเก้าวิเชียรบุรีวันหนึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับรับฟังศูนย์หกห้าครับ หกหนึ่งครับเจ็ดสิบสามครับ
ขอบคุณท่านอาปาเช่หกหนึ่งเก้าครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่วิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่าน อาปาเช่หกหนึ่งเก้าได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับแก้ไขครับสิบหก ระดับสามครับ audio เบาครับ เชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
โอทูเซเว่นจูเลียตชาลีวิกกี้ครับ
Echo two seven ท่าน Echo two seven Juliet Charlie Whiskey คิว ที เอช โอ เคครับ
ครับรับได้ วสิบหกห้า คิว ที เอช ที่กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับผม
ขออีก อีกครั้งครับ คิว ที เอช ที่ใดครับ
กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ รับได้ คิว อาร์ เค ห้า เอทมิเตอร์ full scale ครับผม
ขอบคุณครับท่าน Echo two seven Juliet Charlie Whiskey ครับ แจ้ง คิว ที เอช ในเขตพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้ คิว อาร์ เค ระดับ ห้า ชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่าน Echo two seven Juliet Charlie Whiskey ได้ คิว อาร์ เค ระดับ ห้า เช่นเดียวกันครับ คิว เจ็ดสิบสาม ขอบคุณครับในเขตสมาชิกสถานีถัดไปครับ ในเขตสมาชิกสถานีถัดไปครับ
ครับเรื่องรองเด็ดเปีย
ท่านอาปาเช่หกสองเจ็ดวันหนึ่งวันสิบหกครับ
จากประเทศเจ็ดวันจังหวัดชลบุรีครับพื้นที่บนเหมือง รับฟังชมรมออกไปได้หกห้าหกสิบหนึ่งสิบสาม
ขอบคุณครับท่านอาปาเช่หกสองเจ็ดครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่ ตำบลเหมือง อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่านอาปาเช่หกสองเจ็ดได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับในเขตสมาชิกสถานีถัดไปครับ ในเขตสมาชิกสถานีถัดไปครับ
อาปาเช่หกสามเจ็ดเปลี่ยน
ท่านอาปาเช่หกสามเจ็ดวันหนึ่งวสิบหกครับ
ครับอาปาเช่หกสามเจ็ดบหนึ่งนิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการ รับศูนย์บางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกห้าขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับท่านอาปาเช่หกสามเจ็ดครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่ นิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการ รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่าน อาปาเช่หกสามเจ็ดได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับเรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ เรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ เรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ เรียนเชิญสมาชิกที่ต้องการเข้าร่วมทดสอบสัญญาณความชัดเจนประจำวัน กับชมรมบางกอกอาปาเช่ในค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ
ขออนุญาตชมรมบางกอกอาปาเช่จากจาก วี อาร์ ซี ตองหนึ่งวสองเปลี่ยน
ท่าน วี ซี ตองหนึ่งวันหนึ่งวันสิบหกครับ ท่าน วี ซี ตองหนึ่งวันหนึ่งวันสิบหกครับ
ค่ะด้วยความขอบคุณเป็นอย่างยิ่งและสวัสดีนะคะท่านเนคอนโทน กราบสวัสดีท่านประธานรองประธานทีมงานผู้บริหารทุกท่านสมาชิกชมรมบางกอกอาปาเช่พร้อมภาคีเครือข่ายร่วมทุกท่านทุกสถานีนะคะ วี อาร์ ซี ตองหนึ่งแจ้งยกเลิกวยี่สิบหนึ่งในเขตวยี่สิบหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองวยี่สิบห้ากลับเข้าฐานทัพก็กลับเข้าฐานทัพ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเช่นเคยนะคะ รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้สิบหกระดับห้าภารกิจและส่วนที่เหลือของท่านในคอนโทรลประจำวันในค่ำคืนนี้เป็นด้วยความราบรื่นค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะหกสิบหนึ่งค่ะ
ครับผมขอบคุณทุกท่าน วี อาร์ ซี ตองหนึ่งครับแจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่าน วี อาร์ ซี ตองหนึ่งได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
ขออนุญาตว่าหกครับ อาปาเช่หกหนึ่งเจ็ด
ท่านอาปาเช่หกหนึ่งเจ็ดวันหนึ่งวันสิบหกครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านน้อง PeePo ท่านในคอนโทรลประจำวัน สวัสดีหกศูนย์ผู้ใหญ่ชมรมบางกอกอาปาเช่ทุกท่าน ผมอาปาเช่หกหนึ่งเจ็ดครับวันหนึ่งหกศูนย์สามวยี่สามบ้านบึงวยี่สิบห้าท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี รับชมรมบางกอกอาปาเช่สิบหกห้าหกสิบหนึ่งครับ
ขอบคุณครับท่าน อาปาเช่หกหนึ่งเจ็ดครับ แจ้งวันหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่านอาปาเช่หกหนึ่งเจ็ดได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับ เรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ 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 เรียนเชิญผู้ใหญ่ทุกสถานีครับ ที่ว่างเว้นจากภารกิจหรือวันยี่สิบเก้าและงานประจำที่ต้องการเข้าร่วมสอบสัญญาณความชัดเจนประจำวันกับชมรมบางกอกอาปาเช่ในค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ
รม ชมรมบางกอกอาปาเช่จากลูกข่ายกู้ภัยไชยาครับ
ลูกขายกู้ภัยไชยาวันหนึ่งวันสิบหกครับ
ครับผมวหนึ่งพื้นที่เขตอำเภอไชยาครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ รับศูนย์ชมรมบางกอกอาปาเช่ได้สิบหกระดับห้าครับ
ขอบคุณครับท่านลูกข่ายกู้ภัยไชยาครับ แจ้งวหนึ่งในเขตพื้นที่ อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่าน ลูกข่ายกู้ภัยไชยาได้วสิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
ชมรมบางกอกอาปาเช่จากลูกข่ายมังกรสามสิบสามหนึ่งหกเป็น
ลูกข่ายมังกรสามสิบสามหนึ่งหกวหนึ่งวสิบหกครับ
บาปาเช่ ที่ชลปีครับ ร่วมทดสอบสัญญาณกับชมรมบางกอกอาปาเช่รับชมรมบางกอกอาปาเช่วสิบหกห้าครับ
ขอบคุณท่านลูกข่ายกู้ภัยมังกร สามสิบสามหนึ่งหกครับ แจ้งมาหนึ่งในเขตพื้นที่ตำบลบางกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี รับชมรมบางกอกอาปาเช่ได้วสิบหกระดับห้าชมรมบางกอกอาปาเช่รับท่าน ลูกข่ายมังกรสามสิบสามหนึ่งหกได้วสิบหก ระดับ สามครับ ขาดหายบางช่วงครับ เรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ
เอ่อเพิ่มเติมแก้ไขเป็นตำบลห้วยกะปินะครับ
ครับผมแก้ไขครับ เป็นตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับเรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ เรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ เรียนเชิญสมาชิกที่ต้องการเข้าร่วมทดสอบสัญญาณความชัดเจนประจำวัน กับชมรมบางกอกอาปาเช่ในค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ เรียนเชิญสมาชิกที่ต้องการเข้าร่วมทดสอบสัญญาณความชัดเจนประจำวัน กับชมรมบางกอกอาปาเช่ในค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ เรียนเชิญสมาชิกสถานีถัดไปครับ ยังมีอยู่หรือไม่ครับสมาชิกที่ต้องการเข้าร่วมทดสอบสัญญาณความชัดเจนประจำวัน กับชมรมบางกอกอาปาเช่ค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ ยังมีอยู่หรือไม่ครับสมาชิกที่ต้องการเข้าร่วมทดสอบสัญญาณความชัดเจนประจำวัน กับชมรมบางกอกอาปาเช่ค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ ยังมีอยู่หรือไม่ครับสมาชิกที่ต้องการเข้าร่วมทดสอบสัญญาณความชัดเจนประจำวัน กับชมรมบางกอกอาปาเช่ค่ำคืนนี้ยังมีอยู่หรือไม่ครับ ยังมีอยู่หรือไม่ครับสมาชิกที่ต้องการเข้าร่วมทดสอบสัญญาณความชัดเจนประจำวัน กับชมรมบางกอกอาปาเช่ค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ ถ้าไม่มีแล้วจะทำการยุติการทดสอบสัญญาณความชัดเจนประจำวันนะครับ ถ้าหากไม่มีแล้ว ครับผม เวลานี้ ยี่สิบนาฬิกา ศูนย์เก้านาทีครับ ชมรมบางกอกอาปาเช่ขอยุติการทดสอบสัญญาณความชัดเจนประจำวันไว้เพียงเท่านี้ครับ ครับผม ในวันนี้ครับ มีสมาชิกทาง ที่ร่วมทดสอบสัญญาณความชัดเจนประจำวันนะครับ จำนวน ยี่สิบสอง สถานีครับ โดยในวันนี้ เช็ครวม ซี บี สองสี่ห้า และเซลโลครับ ทั้งหมด ยี่สิบสอง สถานีครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกสถานีครับที่ให้ความร่วมมือทดสอบสัญญาณความชัดเจนประจำวันกับชมรมบางกอกอาปาเช่ในค่ำคืนนี้ผมโอโปอาปาเช่หกสามสี่ครับ ขออนุญาตคืนความถี่ให้กับผู้ใหญ่ทุกสถานีได้ว่าหกว่าแปดกันครับ ขอบพระคุณครับ ผมขอขอตัวก่อนนะครับโอโปขอตัวก่อนนะครับ ขออนุญาตทำธุระส่วนตัวครับ
บ้านก็ยังอยู่เหมือนเดิมดินก็อยู่เหมือนเหมือนเดิมใครอยู่ก็ทำกินต่อไป ไม่เห็นมีใครได้สักคนเลย หรือว่าตอนหนึ่งมองโลกสวยไปหรือเปล่าเนาะเพราะตอนหนึ่งไม่ได้เติบโตมาในความรวยเออความที่ว่าพ่อแม่พ่อแม่มีเนาะตอนหนึ่งเกิดมามีแต่พ่อแม่ให้ชีวิตเฉยๆที่เหลือก็คือหาเองก็เลยไม่ได้คิดตรงนี้หรือเปล่าเนาะเนี่ยชีวิตคนเรามันมาไม่เหมือนกันเนาะ คนที่เราเคยที่ลำบากมาแล้วเราก็จะมีความสุขในบั้นปลายชีวิตของเราเพราะเราพยายามความพยายามของเราก็คือความสำเร็จของเราเพราะพ่อแม่เราก็ให้แค่ชีวิตเรามา
ใช่บางคนไม่ได้อย่างนั้นเลย ก็พ่อแม่ตลอดเลยอ่ะจน <laughs> จนไปติดเป็นนิสัยอะประมาณนั้นนะเหมือนเราดิ้นรนเอง
ถ้าลงคนต่อต่อต่อก็ไม่มีใครขึ้นมาเลยเนาะเงียบกริบเลยเรียกหาก็ไม่ขึ้นมาเลยเนาะหกหนึ่งสามนี่โอ้ใจแข็งมากเลย โอ้เงียบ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  โอ้เนาะ จุดธูปแล้วก็แล้วพูดอะไรก็แล้วก็แล้วโอ้ไม่ขึ้นมาเลย โอ้ทำอะไรเนาะทีเนี้ย
เผาเลยเผาเลย ไม่ขึ้นมาสักทีก็ช่วยกันเผา เดี๋ยวแกก็ขึ้นนะ
อย่างนั้นเลยท่านดอกบอท่านดอกบอท่านสี่สองเก้าว่าไม่มีที่จะเผาแล้วก็ไม่ขึ้นมาท่านสี่สองเก้าจนเหนื่อยแล้วไม่ต้องเผาแล้วท่านสี่สองเก้าบอกว่าไม่ต้องเผาแล้วทีเนี้ยเนาะน่าจะไม่ขึ้นมาแล้ว ดูกี่วันแล้วนี่ไม่ขึ้นมาท่านสี่สองเก้า
ไอ้ที่หายหายไปเนี่ยรู้เลย